จากที่ไปดูคลิปดังกี้มานะทุกคน ผมก็อยู่กับเจ้าตัวละ ไอตัวที่โม้ได้กากที่สุดในบรรดาจักรวาล
<coughs>
Talesrunner ทั้งหลายเนี่ย ใช่ไหมดังกี้
อ่าพูดอย่างนี้เนี่ยมึงรู้เลยว่ากูจะโม้ได้โหดแค่ไหน เฮ้ยเฮ้ยแต่ที่เอาจริงผมไม่ได้โม้นะผมพูดจริงทุกอย่างนะที่ผมพูดไปอืม
ต้องไปดูในห้องแล้วปะ
มาดิ
ปะ เฮ้ยไอสัตว์ไอดังจำได้ว่าหัวห้องอ่ะ
เจ็ดเท่เจ็ดร้อยยี่สิบเฮิร์ต
โอป้าเคโออ่ะ
อ๋อที่เราเจอที่เกาหลีป่ะคนเนี้ย
ใช่ใช่ไอคนเนี้ยตัวแข่งเกาหลีอะที่เราแบบเกือบแพ้แต่ก็ตบหัวทิ่มไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไอการงานแข่งแชมป์โลกปีสองพันยี่สิบแปดอ่ะ
อืมปีนั้นที่แบบมึงมึงฟอร์มตกอ่ะแล้วกูต้องเรียกมึงไปคุยในห้องน้ำอ่ะ คือแบบกูไปปรับทัศนคติมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไรของมึงวะมึงดูไม่ได้เลย
ไอ้เฮ้ก็บอก ไม่ตอนนั้นกูบอกกูปวดขี้ไง
มึงปวดขี้
พอมึงเรียกกูไปห้องน้ำกูก็ไปขี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วมึงหลังจากนั้นเป็นไงอ่ะมึงก็เห็นว่ากูโหดแค่ไหน
จริงเออใช่ใช่ใช่กูจำได้แล้วกูจำได้ละ กูก็ว่าทำไมอยู่อยู่ฟอร์มมึงก็ดีขึ้นเฉยเลยว่ะ
โถขี้มันคำดาบ
ไอ้เหี้ยถ้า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 ปีนั้นมึงแบบไม่ติดขี้นะกูว่าเราแบบไม่มีใครเอาลงแล้วจริงๆ แต่เสียดายว่ะไอ้เหี้ยเราเราไปแพ้ใครวะจำชื่อไม่ได้ว่ะ
ใช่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  อย่าไปจำเลย
เราแพ้ใครใครวะ ทีมอะไรวะเออ
มัน เราเคยแพ้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่เราแพ้ทีมหนึ่งอะทีมเกาหลีอะกูลืมชื่อทีมอะ ไอ ส่งหลงปังป่ะ
ไม่ใช่มึงบ้าปะเนี่ยมันชื่อทีมมารากาซุ่ม
ซุ่มไหนวะ กูจำได้ส่งหลงปังไอ้เหี้ย
ไอ้นี่เปล่าวะลำยอนชื่อทีมอะ
รามยอน ที่มันเป็นอาหารเกาหลีป่ะวะที่มันอร่อยอร่อย
จำไม่ค่อยได้อืมอ๋ออันนี้อันนี้ใช่แน่นอนทีมต๊อกโบกี
วิจีนต๊อกโบกีที่มันอยู่ประเทศจีนป่ะที่มันอยู่ตรงตรงแถวแถวหวังเซียงเฉิงไอ้เหี้ย
<laughs> ใช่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 เออมึงก็จำได้ดีว่า
เออจำได้
ข้างข้างข้างหมู่ฮั่นน่ะ
หมูฮั่นหมูฮั่นที่มันมีชายสี่ขายป่ะ
อืม เออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
ชาวสีนั่นมันใช้หมูนี่นะหมูคุโรบุตะ
คุโรบุตะของร้านร้านเจ๊ดาวป่ะ
เออไม่ไม่ไม่คนขายชื่อเจเดือน
เจ๊เดือนโอเค
เยดาวตายไปแล้วไปฝาแฝดกัน
อ๋อ ดังกี้น้องมึงตามมาอีกแล้วว่ะตัวแข่งตัวแข่งอาร์เจนตินาชื่ออะไรนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เพิ่งตกรอบบราซิลไปนะไอ้คนเนี้ย
เอ้าเหรอเพิ่งตกรอบบราซิลอ๋อชื่อเต็ง
ชื่อเต็ง อืม
เฮ้ยแต่
มันไม่ไหวหรอกมันกูต้องกูอ่ะ
แต่ตอนตอนตอนที่มันทักทายนำแนะนำตัวมึงนี้ประเทศไหนนะ
อ่าอยู่อเมริกาเหนือ
อเมริกาเนี่ยตอนนั้นเขาเขาชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรวะกูจำไม่ค่อยได้อะ
มารากาซอส
มาลากาซอสนั่นนั่นเมกาวะไอสัตว์
<laughs> เออหนึ่งกูก็
คือด่านเนี้ยเมื่อก่อนกูเป็นแชมป์ที่หนึ่งระดับแบบโอ้โหเกาหลีเหนือ
โอ้โหแล้วมึงเห็นด่านนี้ไหมล่ะมันเป็นเนี่ยหิมะเนี่ยกูอะชนเผ่าเอสกิโมไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
เชี่ยกูขำ
กูว่าลูกแท้ๆของเผ่าเอสกิโมเออโธ่
ไอ้เหี้ยกูตกแล้ว
หิมะหิมะกูอยู่มาแต่เกิด
โอ้โห
ช้างแมมมอสอะโหลูกลูกหลานของนั้นแหละ
คือช้างแมมมอสอะมันเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงกูนะเว้ย
แต่ก่อนรบกันกูขี่แมมมอสไปสู้ไง
ไอ้เหี้ยกูไปขี่กับชนกับพระนเรศวรมาแล้วไอ้เหี้ยช้างแมงมอสอะ
เมื่อก่อนนี้กูวิ่งทุกวัน กูวิ่งตั้งแต่เช้า
เอายิงด้านเนี้ยกูให้เต็มที่ยี่สิบรอบยังไหว
ถึงแบบ เที่ยงวันยังเที่ยงคืนอะ <laughs>
มีห้ารอบมันน้อยไปด้วยซ้ำ
อาจจะห้ายี่สิบรอบ
ไอ้เหี้ยก็สมัยก่อนเทลด่านนี้มันสี่สิบรอบไม่ใช่เหรอที่มึงวิ่งไปสามสิบเก้าแล้วมึง
วิ่ง
ไม่ใช่
เหนื่อยดังกี้
อ๋อเออ
แล้วมึงแบบร้องไห้ร้องไห้มาหากูอะไอ้เหี้ย
ตอนนั้นไม่ไหวจริง แล้วตอนที่กูไปไปแข่งที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ทำไมวะ
กูแม่งไปไปแซงมันโค้งที่สามสิบสอง พลิกชนะเฉยเลย
หมายถึงมันพลิกชนะเหรอ
กูจำได้แหละ
ยางไก่อะไอสกาโมโตะอะ
อ๋อไอไอ
อ๋อ
เออกูชนะไงไอสกาโมโตะอะโคตรไก่อะ
ไอช็อตนั้นนะกูจำได้แหละ ไอที่ไอที่ยืนเฮแบบว่า โห จำได้เลย
ที่ตอนนั้นมีแข่งแข่งที่มีมีไอเรียวเฮที่ไอต้าไปตบใช่ปะกูจำได้ละ
เออไอเรียวเฮโดนกูตบยับเลยอุ้ย
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจเลย
อุ้ยเสกซ้ำเสกซ้อน
กูกำลังโม้เลย
จากเมเจอร์กิฟ
แม่งเอ้ย
ถึงไหนแล้ววะ
แข่งไรสั่ง <laughs> วิ่งเป๋แล้ว
อืม
อ้าวมันเข้าเซตแล้ววะ
สมัยนั้นนี่คน บราซิลนี่โดนตบยับเลยไม่ใช่เหรอวะ ที่เราไปตบกันอะจำได้ปะที่ไปแข่งที่อิตาลีอะ
โอ้โห จำได้ดิบราซิลแชมเปี้ยนชิพสองพันสามสอง
เออ
ไอ้เยอะ
สองผสมสอง
ประมาณสามสองเฮียเลย
อืม
ยังไม่ได้เปลี่ยนเซตเลย
ไม่ถามอะไม่รู้จักเตรียมพร้อมมาเราอะ
เขาไม่ยิงเทมกันห้องนะ
อะไรมึงไม่พูดอ่ะ
เพราะงี้มึงถึงตกรอบที่ที่เกาหลีเหนือ
เฮ้ย
<laughs>
ไม่มีความเตรียมพร้อม
ไอ้เหี้ยก็ตอนนั้นน้องกูฟอร์มตกอะไอ้สัส
เออ
เออ
ไอ้ห่าช่วงนั้นมันแพ้พวกปากีสถานมามันก็ต้องแบบจิตตกกันบ้าง
อ๋อ
จริง
มันแพ้ภัยตัวมันเองพี่เขาให้แต่งบวกสิบตั้งแต่งชุดบวกสามมา
อืม
อุ้ย <laughs> กู
ได้เรื่องได้ราวไปไหน
กูลื่นเลย
กูเป๋ กูเป๋เลย จิ๊กซอว์ด่านนี้กูต่อเองกับมือกูจำได้
อะไรกูเป็นคนต่อไอ้สัตว์กูกูต่อกับไอ้หลงเสียงปังอะไอ้เหี้ย
เหรอ
อันนี้แข่งที่จีนชัวร์
เออ
แล้วไอ้อันไดยับไอ้เพื่อนสนิทมึงที่ไอ้เนี่ยเนปาลเนี่ยไอ้มากาฮีอะ
มัน
ยังเรียนเดียวอยู่ปะ
มันอะไรกันกูลื่นเลย
ไอ้เนี่ยมันเก่งอยู่นะมันมันไปฟอร์มดีตรงยูไนเต็ดสเตทอะ
ไม่ใช่ว่าเองเจอกันครั้งแรกตอนแข่งรอบชิงที่มองโกเลียล่ะ
กูดีนะ บังคันเลีย
ไอ้นี่ไปเจอไปเจอสวิตเซอร์แลนด์
อ๋อ
แต่ไอ้ดังมันมาเจอผมที่ญี่ปุ่นนะตอนนั้นแข่งสมัยยูไนเต็ดสเตทรอบ สี่สิบสองมั้ง
ตอนกูไปแข่งที่โคลัมเบียไอ้แค่นี้ยังนั่งดูอยู่เลย
โคลัมเบีย
แต่ผมไปเจอพี่เซอร์แถวปารีสว่าตอนนั้นแนะนำวูดดี้ให้รู้จักด้วยดิถ้าจำไม่ผิดนะ
อุ้ย
เออดีไอ้นั่นมันบินมาจากลอนดอนนะ
ก็ว่าวูดดี้ขอขอขอสำเนียงอังกฤษแบบแต่ก่อนได้ปะ
ชมยาวชมจะ
เราก็บินจากลอนดอนกูเห็นบ้านอยู่ย่างกุ้ง
ไปหานิมินนะ
ฝั่งเสาเหรอ
ไอหลินหุยอย่างตึงอะ
ไอ้ลินหุยจำได้แหละ
เฮ้ยแล้วที่มีอีกคนหนึ่งชื่ออะไรไว้ดังกูลืมชื่ออะตัวตัวนั้นแม่งตัวตัวแข่งตัวจริงตัวเต็งทีมจีนเลย
ไอ้ไอ้นั่นไง
อ่าไอเซี่ยงไฮ้
โอ้โห
เซี่ยงไฮ้
ถามถามเร็วก็อย่างเงี้ยแหละ
ลวงเลย
ตัวหาอะไรไหนเซี่ยงไฮ้
บ้านอยู่ บ้านอยู่หนองคายที่จริงแล้วอะลูกครึ่ง แต่พ่อเป็นคนจีน
ที่พ่อมันอาศัยอยู่แถวหนองจอกป่ะ
<laughs>
ไปทำเหี้ยอะไรแถวนั้น
เขาบอกอยู่ว่าว่าเป็นคนจีน
แล้วแม่มันเป็นหลงอยู่ซาอุดิอาระเบียได้ไงวะ ไอ้ครอบครอบครัวก็แตกแยกอย่างวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไม่เป็นที่เลย
เออ
ที่พ่อเขาพ่อใหม่เขาอยู่ อะไรนะบราซิลปะ
เออ
อ๋อ เจไอเซี่ยงไฮ้
ที่ลูกเขาเกิดมาแล้วไปอยู่ตีมอร์ไอ้เหี้ยมึงจำได้ปะ
พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงอยู่เวียดนาม
ลูกเขาชื่ออะไรวะดังกูลืมชื่อลูกเขาอีกแล้ว
อ่า กาโตะ
ไอ้เหี้ยลูกเขาอยู่
พูดไปเรื่อยอ่ะ
เลือกลูกเขาอยู่ตีมอร์ไอ้สัตว์ชื่ออย่างญี่ปุ่นดิ
แต่ต้นตระกูลเขามาจากเลบานอนนะ
<laughs> ทะเลอ๋อไอ้ลูกเลบานอนมันผู้หญิงนี่คนเล็ก
อ๋อโอ้ยจำผิด
น้องน้องจีวืออะ
<laughs>
ไอ้เจียวฮือที่มันเกือบเกือบเกือบ
โอ้ย
อ๋อไอ้เจียวฮือไอ้นี่ไง
เกือบชนะเราได้ที่มันที่มันเกือบชนะเราได้อ่ะไอ
ใช่ใช่ใช่
ในปี ยูไนเต็ดสเตทรอบที่เจ็ดสิบแปดมั้ง กูจำไม่ผิดอ่ะ
อเมริกาเฮียชื่อเจียวฮือ
ลูกครึ่งจีน
เออ มีแต่สเตจชื่อเจียวฮือ
ไม่
คาใจวันนั้นที่เป่งเลยงานแข่งที่ไอ้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
เวกัสอะรัฐเวกัสอะ
ปีไหนวะกูกูจำปีไม่ได้อะ
พีเตอร์รั่ว
รู้อะไร ไอ้เหี้ยก็ไอ้ก้อใจมันมันโหด
แม่ง
เขา
อ๋อ แล้วแม่งพี่เดียพี่เหนื่อยด่านช่วงความเร็วอะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นกองเชียร์ทีมจีนล่ะไอ้เหี้ยก้อใจวิ่งวิ่งฉิวเลย
เออมันก็คือจริง ไทยแลนด์ไปอยู่สิบสามคนตอนนั้นที่ไปเชียร์
ใช่
เราเลย ค่อยมีแรงกัน จีนต้องไปสองสามพันนี่ไทยไปสิบสามคน
เออดิ
ลาก่อนน้องๆฝันดีน้อง
ตอนนั้นไปแข่งที่เมืองอะไรวะดังกี้กวางตุ้ยวะ
กวาง
ใช่ ได้ข่าวได้ข่าวเมื่อกี้อยู่ทำรายการไม่เหรอ ล่าสุดกูโมฟังฟังตุ้ยไอ้เหี้ย
金砖要拜拜拜拜，花椒要拜拜拜拜，这要拜拜拜拜。